ดีตอน บ่ายๆนะคะ บ่ายแก่ๆแล้ว เพิ่งตื่นวันนี้ก็มาเก็บผักกูดหลังบ้าน พามาดูหลังบ้านที่กอใหญ่ โอ้ยอดเขาอวบๆขึ้นแล้วนะ เนี่ย สวย เดี๋ยวเก็บไปลวกไปลวกไว้ แช่ช่องฟรีซไว้ทำแกงส้ม เก็บอันนี้ก่อน ถ้าในป่ามีเราก็จะไปเก็บในป่า แต่ไม่ไม่เจอในป่านะ พันธุ์ที่มันกินได้นะ เจอพันธุ์แต่ที่กินไม่ได้ ขอเก็บหน่อยนะ เดี๋ยวขึ้นมาใหม่นะจ๊ะ แตกยอดมาใหม่เลย เอาแบบยอดใหญ่ๆ เดี๋ยวค่อยโทรกลับเพื่อนโทรมา ขอเก็บผักกูดก่อน โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวต้องใช้มีดละ ใช้เครื่องทุ่นแรงแล้วค่ะ แกะไม่ออก เขากรอบมากเลยนะ ฟังเสียงเวลาเก็บเลย แตกดังเปาะ เปาะ เปาะ อุ้ย หลังบ้านนี่ยอดเขาใหญ่อวบน่าทานมากเลยพี่น้องจ๋า กอหนึ่งนี่ได้หลายอยู่นะ รอให้โตกว่านี้อีกหน่อยดีไหมเนี่ย เดี๋ยวมาเก็บอีกรอบหนึ่ง ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ นี่ ได้เยอะเลยค่ะนี้ เดี๋ยวต้องเอาน้ำมาลดแล้วค่ะ ฝนไม่ตกแดดเผา เก็บยอดผักชีล้อมไปด้วย เราจะเจ็บเก็บเอายอดอ่อนๆอย่างเงี้ย ไปลวกจิ้มน้ำพริกแกง ไปแกงอ่อมก็อร่อยนะ แกงส้มกุ้งใส่ยอดไอ้นี่ด้วยก็ได้นี่นา ยอดผักชีล้อม เพราะว่าเดี๋ยวต้องมาเด็ดทิ้ง ใบมันเนี่ย เขาขึ้นเร็วมากเวลาเขาขึ้นอ่ะ ผักกูดยอดอวบดีมากเลยค่ะ หลังบ้านเนี่ย เดี๋ยวใช้มีดก่อนเพราะว่าหัวเขาฝังไปลึก เขาจะได้ไม่สะเทือน ต้นเนาะ ไม่มีขาตั้งกล้องมือนึงถือกล้องก็เลยเอายากนิดนึง ตัดเอาโคนโคนมันนะคะ โคนเขาก็กรอบอร่อย นี่เลย สวนผักกูดน้อยหลังบ้านนาง เดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกรอบให้เขาขึ้นมาอีกนิดนึงก่อน เอา เอามีดแซะก่อน เอาไงเนี่ย แกงส้มกรุ้ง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  ได้เยอะเลย สี่ห้ากอเนี่ยเต็มกระจาดแล้วค่ะ ตรงนี้ยังไม่ขึ้นสูง เดี๋ยวเราเอาไว้ก่อน <laughs> เราเอาเฉพาะต้นที่มันขึ้นสูงแล้ว ตอไม้เนี่ยอยากจะทำเชื้อเห็ดมาราดจังเลยอะ โอ้ย นี่เลย เฮ้ยวันนี้ได้เยอะเลย สองกอนี้กำลังขึ้นตุ่มๆเอาไว้ก่อน ตรงนู้นก็ขึ้นหนึ่งแล้ว ไปเก็บหน้าบ้านด้วยค่ะ ไปค่ะ เราไปหน้าบ้านกันวันนี้เราจะเก็บผักกรูด กอนี้เราเก็บไปยังเนี่ย เก็บไปแล้วนี่ เก็บอีกหน่อยมันยาว เดี๋ยวให้เขาขึ้นมาใหม่ ยังได้เก็บได้อีกหลายวันอยู่ <laughs> เราเดินไปหน้าบ้านกันเนาะ ชมดอกไม้ข้างบ้านไปด้วยนี่ ดอกไม้เราบานแล้วแต่ต้องเอา น้ำมาลง ซิเรนเราก็แตกใบแล้วเด้อพี่น้องค่ะซิเรนซิเรนนี่ สวนนี้เยอะเลย สวนนี้เยอะเลย แต่ยอดเขาไม่อวบเหมือนหลังบ้าน เก็บก่อน สวนนี้เยอะแต่ไม่อวบ เริ่มแก่แล้วมันมันต้นเล็กอะ่ะ ถ่ายไปไหนก็ไม่รู้ เริ่มแก่แล้วนะคะนาง ถ่าย YouTube ลงถ่ายวิดีโอลง YouTube เนี่ยตัดต่อไม่เป็นหรอกนะคะ ถ่ายไงก็ลงอย่างนั้น ก็จะเวียนเวียนหัวหน่อยนะ คนดูก็ <laughs> ต้องขออภัยค่ะ ไม่ได้เก่งเรื่องทำ YouTube หรือเอ้ยทำวิดีโอเรื่องตัดต่ออะไรพวกเนี้ย ก็เลยเอาที่เราถ่ายได้แล้วก็ลง เดี๋ยวต้องไปให้ลูกสอนแต่ว่ายังไม่ได้มีแพลนว่าจะกลับเมืองไทย ก็เลย ทำตามเท่าที่เราทำได้อะเนาะ อ๋อตรงนี้กำลัง อ่อนๆน่ากินเลย บางคนเขาเก็บเขาก็เก็บแบบ รวบไปหมดเลยนะ เขาไม่แบบว่า เหลือไว้ให้เขาขึ้นหรือว่าเหลือใบให้เขาไอ้นี่เลยนะ เราเก็บเราต้องดูด้วยนะคะ เวลาเก็บอะ ไม่ใช่ไปเด็ดมาหมดอย่างเงี้ย คือเขาก็จะไม่ขึ้นไง ยังเก็บได้อีกหลายอยู่ อันไหนที่มันแก่เราก็จะปล่อยให้เขาเขียว ขึ้นมาเขียว เราก็จะเก็บเอาแต่ใบข้างๆเขาอย่างเงี้ย ตรงกลางเดี๋ยวให้เขาแตกมาใหม่ เยอะนะเนี่ย อันนี้เขาแก่แล้ว เอาไว้ก่อน ได้เยอะเลยวันนี้ เก็บครึ่งเดียวเอง เขากอเล็กอะค่ะ เขาไม่มีดิน ต้องเอาดินมาลงอีกทีนึง เขาไม่ค่อยอวบเหมือนหลังบ้าน หลังบ้านน่ะดินดี มันต้องค่อยๆอันนี้ค่ะ เพราะเขามีตอเก่ามันทิ่มมือ ค่อยๆแซะ เก็บยากมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ ดึงยาก ถ้าตามป่าถ้ามันขึ้นเยอะๆเนี่ยเราก็ได้คงได้ล้นตะกร้าใหญ่นะเนี่ย แต่ตามป่ามันไม่ค่อยมี ต้องไปเดินหาตามริมน้ำแต่ว่าไม่ไปดีกว่า ตอนนี้เขาขึ้นสูงแล้วปล่อยให้เขาขึ้นดีกว่าเนาะ ตรงไหนต้นหนาก็เก็บ ขึ้นไหมเนี่ยตรงเนี้ย เหมือนมันจะขึ้นแค่นี้เลย เดี๋ยวเอาต้นอวบก่อน อุ้ยพอแล้วพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ เดี๋ยวเราต้องเดินวนไปหลังบ้าน เพราะว่า ไม่ได้เปิดประตูหน้าบ้านไว้ พาเดินวนมาดูฝั่งนี้ก่อน ตรงนี้ขึ้นเล็กๆกระหย่อมกระแยม ต้องเอาน้ำมาฉีด ดูสิคะได้เยอะเลยผักกรูดเรา ตรงนี้กุหลงกุหลาบก็น้ำ แห้ง สตรอเบอรี่ต้นไม้ใบหญ้าเขียวสวยแล้วหลังบ้าน ไปเข้าบ้านค่ะ พอแล้ววันนี้ นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมบ๊ายบาย